ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ศรีสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ตอนนี้ก็มาเล่าเรื่อง สมัยโน้นสมัยเรียนหนังสือนะ ก็พอดีไปอ่านเห็น ใน เฟซบุ๊ก ที่หมอเขาพูดถึงพวกหมอเขียนเองนะครับที่เขียนป้าย ป้ายที่ผมเขียนเห็นอยู่ที่หน้าโรงเรียน ในหมู่บ้านผม ปีนี้ดูเป็นที่เอิกเกริกหน่อยเพราะว่ามี นักนักศึกษาต้องเรียนนักศึกษา เธอสอบได้เอนทาได้ พยาบาล มหิดลโอ้โห ใครๆมาชี้กันใหญ่ คือปกติ แถวนี้ครับในหมู่บ้านเรา ที่เห็นเยอะนะ พระจอมเกล้าเยอะ นะ ก็หอการค้าไทยเยอะ ครับก็ ก็ สอบได้ก็ทุกคนก็ดีใจแหละ แต่พอ พอเห็นพยาบาลเขาเป็นที่พูดนะ ก็มีคนเปิดเผยเออยังไม่เห็นมีคณะแพทย์เลยนะ ผมว่าอาจจะพวกเราไม่เลือกมามั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนไม่เก่งเราอาจจะไม่เลือก ก็เรียนแปดปีใช่ไหม จบหกต่ออีก โอ้สิบเนาะ เป็นผู้เชี่ยวชาญสี่ปีอ่ะ ก็ เรียนหนักอยู่นะครับอ่ะ ก็ว่ากัน แต่เราต้องรู้นะสายแพทย์นี่มันไม่ใช่มีแต่มันมันเป็น แพทยศาสตร์เป็นหมอใช่ไหมเป็นเภสัชนะ เป็นคุณพยาบาลเป็นเทคนิคการแพทย์เป็นกายภาพบำบัด เป็นหมอฟัน หรือว่ามหามหาไม่ใช่โดนมีสอบได้คณะไหนก็ได้นะ ไม่ขี้เหร่แหละมันเพราะเป็นวิชาชีพ จบจบจบปุ๊บแทบไม่ต้องขอไม่ต้องไปสมัครงานนะมีคนมาชวนเราไปเอง ใช่ไหมก็เอาแต่ว่าก็อย่างว่าแหละการเรียนรู้มันก็หนักหนาสาหัสน้อย ใช่ไหม อ่ะ แล้ว แล้วก็มาพูดกันต่อว่า ถ้าเราเรียนรู้พวกนี้ เราโรงเรียนก็ต้องรับเรื่องราวที่จะต้องสอนกัน นะ ก็จะสอน คนให้ไป เรียนทานให้ได้แพทย์เนี่ยนะแม่เอ๋ย ผมว่านะส่วนใหญ่ ต้องไปกวดวิชาข้างนอกเพิ่ม คือ ที่เราเรียนในโรงเรียนเนี่ย มันไม่มีข้อสอบอะไรเป็นทาง เป็นทางถ้า จากประสบการณ์ตอนสมัยโน้นสมัยนี้เป็นไงไม่ทราบนะ ปรากฏว่า ไอ้ข้อสอบเอนทานนะ พอเราเข้าไปเรียนปีหนึ่ง ตอนผมไปเรียนก็เรียนเภสัชเนาะ ก็เรียน วิทยาศาสตร์การแพทย์ เฮ้ย ไอ้ข้อสอบพวกนี้มันอยู่ที่เราเราเรียนนี่มันปีหนึ่งนี่หว่าเนี่ย ก็คือไอ้วิทยาศาสตร์ของเราตอนที่เราเรียนตอนนั้นมศห้า มันยังไม่มีตรงนี้อ่ะไอ้ที่ข้อสอบมันออกอ่ะ มันเรียนปีหนึ่งแล้ว นะ พวกที่เก่งๆพอเข้าปีหนึ่งก็จะมันทั้งสบายไง พวกที่กวดวิชา เพราะฉะนั้นตอนนั้นตอนที่ผมกวดวิชาก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นั่นแหละมาตั้งกวดวิชาโอ้โห สบายฉิวเลยเข้าไปถึงก็ยัง รู้จักเป็นอาจารย์เราหมด นะ พอปีหนึ่งเข้าไปก็จะค่อนข้างสบายเพราะว่าเรากวดมาหมดแล้ว เรียนมาอย่างอย่างละเอียดเลย <laughs> อ่ะ พอมาถึงวันอย่างเนี้ย มาเล่าให้กันฟังนะครับ แต่ว่าการเรียนรู้สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเรียนแพทย์อย่างเดียวครับ เรียนอะไรก็ได้ขอให้รู้จริง ผ่านได้ทั้งนั้น ตอนนี้ที่ผมกลัวกลัวนี้ครับ กลัวเด็กเข้าใจผิด เด็กไม่เรียน เด็กเลิกเรียน ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ว่าอย่างน้อยห้าคน เพื่อนของหลานนะนะ แกมีฝีไม้ลายมือในการวาดภาพเขียนภาพอะไรต่างๆนะ แล้วแกก็ รับเขียนภาพส่งภาพทางอินเทอร์เน็ต รายได้เดือนละสามหมื่น อย่างน้อยนะ เดือนละสาม ไปดูเครื่องไม้เครื่องมือเชื่อผมไหม เครื่องไม้เครื่องมือนี่เป็นคอมพิวเตอร์ ต้องของนี่เลยครับของ Apple เท่านั้น คือทำไม Apple เนี่ยเยอะยุ่งยากเลย คือเวลาภาพไปไปต่างประเทศ แล้วคุณเขียนด้วยเครื่องซึ่งไม่ใช่ Apple มันก็กลายเป็นว่า มันละเมิดลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อะไร ลิขสิทธิ์ที่โปรแกรมที่เรามาเขียนนะ Photoshop Photoshop อะไร Illustrator อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ต้องเสียต้องซื้อลิขสิทธิ์ใช้หมดเลยนะ ผมก็เพิ่งรู้เวลาพิมพ์ออกนะครับ เจ้าเครื่องที่เราซื้อมาเป็น เอาว่าเป็น Apple เนี่ยมันจะมันจะรู้เลยว่า พิมพ์ด้วยเครื่อง เบอร์ไหน เรื่องไหน ไอ้ที่พิมพ์อยู่ใช้โปรแกรมอะไร ลิขสิทธิ์ของเราต้องชื่อเราเลย ครับมันถึงจะขายได้สามหมื่นห้าหมื่น ดังนั้นไม่ได้ทำไม เพราะบางทีเขาให้เขียนเนี่ยเขียนก็เอาไปเป็น หน้าปก โบชัวเขามั่ง ไปเขียนเป็นหัวหัวกระดาษจดหมายมั่งอะไรเงี้ย มันก็เป็นลิขสิทธิ์หมดเลยนะ นะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการลงทุน แต่ว่าเขาก็ไปได้ผมนึกอย่างเดียว แล้วพื้นความรู้ มอเรียกว่าเขาเรียกว่าเกรดสิบครับ เกรดสิบไม่ได้ต่อมหาวิทยาลัยอะไรแล้วก็จะมานั่งวาดรูป อย่างเดียวจะไหวเหรอ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้เลย คือ ถ้าหากมีปริญญาบัตรผมว่านะ เป็นใบ ประกอบวุฒิ คือถ้าเราวาดรูปไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งแล้วเรา เขาไม่ให้เราวาดแล้ว เราจะไปสมัครงานที่ไหน เพราะเราไม่มีเพราะเราไม่เป็นลูกน้องใครก็ดีแล้วไง แต่ว่าหลังจากวาดรูปแล้ว งานนี้มาเกิด ไม่มีใครใช้เราอะ แล้วเราจะทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยวิชาอะไร ใช่ไหม ก็ดูแล้วก็เออ ไอ้หนูเอ้ยเราจะทำยังไงวะเนี่ย แต่มันมีอย่างนั้นแต่ที่อันนี้ไม่ใช่วาดรูปละ ไอ้นี่เด็กคนนี้เก่งครับเข้าไปอยู่ในลักษณะหุ่นยนต์เลยนะประกอบหุ่นยนต์ เขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ แต่ผมเห็นนะอย่างนี้ไม่น่าเป็นห่วง เขาไปของเราได้เรื่อยเขาไปของเขาได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ คล่องตัวมาก เขียนซอฟต์แวร์นี่เร็วมากนะผมช่วยเขียนไว้นี่ให้มันทำปุ๊บปุ๊บ ได้เลย สมัยนี้นะ ผมก็ถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปต่อ ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ เกี่ยวกับเอาไปใช้ใช้งานเนี่ยนะ ในประเทศไทยมีอยู่คณะหนึ่งแต่มันเป็น มหาวิทยาลัยเอกชน เป็นของเอกชนนะ ผมไป ไปตามกับเจ้าเพื่อนหลานเนี่ย โอ้โหคณะนี้ไม่มีเด็กไทยมีเด็กไทยน้อยมาก มาจากต่างประเทศเยอะเลยนะแม้แต่เด็กที่ถูกก็เห็น แล้วเขาก็ ดูก็เรียนรู้ก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าดูผลงานเขาอ่ะ โอ้โห คุยกับอาจารย์สอน ที่เป็นไทยมีคนสองคน ที่เนี่ย เข้ามาเรียนปีหนึ่งก็สอน พื้นฐาน หลังจากนั้นเป็นเรื่องที่เด็กต้องเขียนงานงานเข้ามาให้ตรวจ เขาไม่สอน สอน เพียงแต่ให้เขาดึงความสามารถเขาออกมาให้เขียนออกมา มีผลงานยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นะ ก็คงคล้ายๆกับคล้ายๆกับผมก็ไม่เคยเรียน คณะสถาปัตย์ สถาปัตยกรรมนะครับ เด็กก็มักจะเข้าใจผิดรวมทั้งผมด้วย คิดว่าสถาปัตย์ก็ต้องวาดรูปวาดรูปเก่งก็เรียนสถาปัตย์ ถูกไหมครับ แต่คุณเข้าไปจริงๆเนี่ยนะ วาดรูปใช่มันคุณต้องมีความคิด ริเริ่มวาดรูปสวยๆงามๆเลยต่ออะไรเนาะ ถ้าคุณไม่มี ความคิดอะไรอย่างเนี้ยคุณเรียนสถาปัตย์คงจะไม่รอด เพราะอะไร เพราะพอถึงปุ๊บ อาจารย์ก็จะบอกงาน ก็บอกงาน ทำชิ้นงานมานะ เอาง่ายๆคือ วันนี้ออกแบบเก้าอี้ ออกแบบเก้าอี้ เด็กก็ต้องไปเอาพื้นฐาน ที่เรียนมานะ มาเขียน เขียนโครงสร้างให้มันเป็นเก้าอี้ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะต้องไป ไป ให้เขาทำ แล้วเราก็มาตัดต่อเราก็มาประกอบออกมาให้เป็นเก้าอี้ ส่งอาจารย์ นี่ยกตัวอย่างเฉยๆ เสร็จแล้วพวกงานพวกนี้ มันก็ต้องเป็นงานที่โดดเด่นพอสมควร อาจารย์เขาก็ติติงแบบไม่ไว้หน้านะ โอ้แต่คิดแค่นี้ไม่ต้องคิดแค่นี้จะเรียนสถาปัตย์ยังไง จะต่อไปได้ยังไงอันนี้ เวลาเขาสอนเขาสอนให้เกิดความคิดริเริ่ม เราเอาความคิดที่ตัวเองคิดได้มาใช้เนี่ย โอ้ ผมก็ไปอีกอย่างนึงนะครับ อ่ะ แม้เล่าออกนอกงานไปเยอะแล้วครับกลับมาที่ของเรา ตอนนี้ การรับประทานอาหาร นะ เมื่อคราวที่แล้วผมพูดถึงดอกเตอร์อู ที่เขาพูดถึงกินผักสด กินผัก สดทั้งหลาย ซึ่ง ตรงกับดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะ ท่านเชื่อว่าการกินผักสด ผักสดมัน คือผักหญ้าพวกนี้ เราเห็นมันอย่างนี้นะ แท้จริงมันมีชีวิตนะ มีชีวิตเลย สมัยเรียนเนี่ยอาจารย์มักจะเอาพวกสาหร่ายสลายมาให้เราส่องกล้องดู เราจะเห็นพวกคลอโรพลาสต์มันวิ่งวิ่งอยู่ใน ใบสาหร่ายสลาย ให้รู้ว่ามีชีวิต มีชีวิตอย่างนี้พอมาถึงสมัยเนี้ย พวกหมอธรรมชาติบำบัดก็บอกว่า มันจึงมีพลังชีวิต ดอกเตอร์เกอร์สันท่านเรียกว่า vital force พวกนี้เป็นของสดหมดนะครับถ้าเรากินสดๆไอ้พลังงานนี้มันก็จะอยู่ที่เราด้วย ถ้าเราไปต้มพลังงานพวกนี้ก็หาย อันนี้ ดอกเตอร์เกอร์สันว่านะ ที่ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยาท่านบอกว่า มันเป็นของที่มีอยู่แต่ ท่านเขาเรียกรวมๆกันว่าเอนไซม์ เอนไซม์ของดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะไม่เหมือนกับเอนไซม์ที่เรา นักเรียนนักเรียน วิทย์เรียนนะ เอนไซม์ของเราเราเรียนแค่ว่ามันเป็นตัวกลาง ที่ทำให้ ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายมันสมบูรณ์ หลังจากได้ของเรียบร้อยแล้วเจ้าเอนไซม์ไม่ได้ไปไหนมันก็กลับมาเป็นเอนไซม์ตัวเดิม ครับ ทีนี้ ดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะบอกว่าเอนไซม์มันไม่ได้มีเฉพาะแค่นั้นหรอก สมัยเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะเอนไซม์เราก็รู้จักเป็นตัวช่วยย่อย นะ เช่นเอนไซม์อะมิเลสช่วยย่อยแป้ง นะ ใส่ เอ เอส อี เข้าไป เอส เอส เนี่ยครับเป็นเอนไซม์ช่วยย่อยไอ้หนุ่มมอลโตส ก็มีตัวย่อยชื่อมอลเตสนะ กลูโคสก็ ไม่ใช่ก็อยู่มอลเตส ก็มาถึงใส่ S เข้าไปก็เป็นตัวเอนไซม์ช่วยย่อยนะครับ แต่ถ้าเราเรื่องนี้ชิ้นอย่างบอกว่าปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดมันก็ใช้เอนไซม์ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เอนไซม์เฉพาะมาย่อยแป้ง นะโปรตีนเอาโปรตีเอสไปย่อยโปรตีนอะไรเงี้ย นะครับ แต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ย ท่านบอกว่า ทุกอย่างในร่างกายใช้เอนไซม์หมด ซึ่งซึ่ง คน ที่ที่ท่านพูดอย่างนี้ก็เป็นสมมติฐานของท่านนะ แล้วท่านก็เรียกของท่านว่าเอนไซม์ที่เนี่ย ท่านเรียกว่า miracle enzyme เป็นเอนไซม์ มหัศจรรย์นะ แล้วก็มาบอกว่าในร่างกายเราทั้งหมดอ่ะ มันรวมเอนไซม์ทั้งหมดมันรวมเป็นชุดอยู่ แล้วร่างกายจะใช้อะไรเอนไซม์พวกนี้ก็จะออกมา ออกมาแต่นี้เอนไซม์เนี่ย มันไม่ใช่มีเยอะ มัน มันใช้แล้วก็หมดก็ต้องสร้างใหม่ การใช้อีลูกถูกเฉกการเที่ยวกลางคืนการกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ย ร่างกายต้องเอาเอนไซม์รวมๆนี้เพื่อมาทำลายพิษพวกนี้ การที่เอนไซม์เราบกพร่องพร่องลง ทำให้เอนไซม์ไม่สามารถไปทำงานอย่างอื่นที่ดีสำหรับสุขภาพ นะ ก็จะทำให้สุขภาพเราเสียหายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราควรจะ ช่วยร่างกาย ให้มีการสะสมเอนไซม์ให้สร้างเอนไซม์ เอนไซม์ที่มา ดีที่สุดก็มาจากผักสด ผักทั้งหลายเนี่ยมันมีเอนไซม์แต่เรากินมันสดๆมันก็จะ มารวมเป็น miracle enzyme ไว้ใช้งาน นะ อันนี้เป็นดร.อิลูมินะท่าน ท่านให้ไว้ ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าจะอยู่ ร้อยปีแบบ ไม่ต้องมีใครไม่ ดอกน้ำข้าวต้ม <laughs> นะ เพราะว่าเราก็ต้องกินอาหาร ประกอบด้วย พืช ตอนนี้พืชมันรวมหมดนะเราก็ต้องเอาว่าประกอบด้วยผัก ถั่วธัญพืช กิน ทุกมื้อแหละ เราตีกันไม่ใช่อยากท่านบอกว่าท่านท่านก็กินอย่างเนี้ยทำให้ทำทำให้ท่านขับถ่ายวันละสามหน เป็นไปตามทฤษฎีเป๊ะเลยนะเพราะ กากใยมันเยอะก็ขับถ่ายได้วันละสามหน ท่านยังสวนล้างพิษตับลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเช้าเย็น ทฤษฎีของท่านทำได้ไหมครับไม่ว่าเราจะถ่ายกี่หนก็ตาม เราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟสารพิษ ที่อยู่ในน้ำดี นะ ต่อการ อุจจาระที่ติดอยู่ตามลำไส้ใหญ่ก็ยังหลุดออกมาทุกครั้งที่ ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้ก็รวมๆคือกากอาหารที่หลุด แต่ ที่สำคัญสุดทุกครั้งที่ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กาแฟและเกลือคาเฟสตาต้นคาร์บอไฮเดรตที่อยู่ในกาแฟมันจะไปกระตุ้นให้ตับสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เป็นตัวขจัด อนุมูลอิสระให้กับตับอย่างมากมาย คือเป็นตัวทำให้ตับสะอาดนะทำให้ตับแข็งแรง แล้วตัวมันเองยังทำให้น้ำดีใส มันก็ป้องกันการตกตะกอนของน้ำน้ำดี การที่เราทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ก็ทำเราทำให้ตับสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาเยอะแยะหมด แน่นอนกลูตาไทโอนก็เป็นเอนไซม์หลัก ที่ร่างกายใช้ขจัดสารพิษ พวกอนุมูลอิสระ แล้วก็เป็นผู้ทำให้ สารพิษทั้งหลายที่ละลายในน้ำ ไปรวมตัวกับน้ำดีแล้วขับถ่ายออกทางอุจจาระ เห็นไหม ทุกอย่างมันก็เข้ามา เข้าในขบวนการ ว่าทำไม ดร.ฮิโรมิกิยะจึงให้ความสำคัญกับการสวนล้างพิษตับลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ สำหรับเราชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าออกว่าจะแต่ว่า ไปนี้ครับ ถ้าวิธีของดร.เกอร์สันมัน เขาไม่ให้พูดมัน <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องมันนะนะ ดร.เกอร์สัน วิธีการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เป็นวิธีที่ ช่วยให้ร่างกายสามารถ ปรับ ภูมิต้านทานร่างกายได้แม้แต่ เซลล์ภายเราแบบมะเร็งก็ถูกยับยั้งให้มันเล็กลงได้ เนี่ย ที่ดร.ประสานเอามาใช้ดูแลโรค ไร้เชื้อเรื้อรังตั้งแต่เมื่อแปดสิบปีที่แล้วโน่น นะ หลังเราก็มาเล่าให้ฟัง แต่แล้วเราเห็น เขากินผักสดนะครับดร.หู ประมาณไว้ว่าเรากินผักสดคุณกินวันละสักสักสามแก้วก็ได้นะ แต่ถ้าหากดร.ประสานป่วยด้วยมะเร็งเนี่ยท่านให้กินวันละสิบสองแก้วเลยนะ จะให้สูตรอาหารที่จะปัด ดร.หู ท่านว่าสามตัวนี้ขาดไม่ได้ แอปเปิ้ล แครอท แล้วก็ บีทรูท ไอ้บีทรูทที่ผมมักจะลืมเลยนะคราวนี้ไม่ลืมก็บีทรูทที่สีม่วงๆสามตัวนี้ต้องเป็นหลัก แล้วก็คุณจะใส่คะน้าใส่ ผักใส่แตงใส่แล้วก็ใส่ไปเถอะ ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้น แต่วันไหนรู้สึกคันในขั้นตัวอาจจะใส่สะเดาลงไปด้วยก็ได้ ก็ มันเป็นยานะครับมันจะกินให้อร่อย ก็กินทุกวันไป นะ ทีนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพ ร่างกายของเรา นะ วันนี้ผมว่าผมจะจบแค่นี้แหละครับ ก็อาการป้องป่วยของเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ